เปิดชื่อจริงโบว์เมลดา คุณแม่ตั้งให้ตั้งแต่อยู่ในท้อง แอบพีคเปลี่ยนมาสองครั้ง เรียกว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้สำหรับเรื่องราวของชื่อโบว์เมลดา ที่ก่อนหน้านี้เธอมีถึงสองชื่อด้วยกันที่คุณแม่เตรียมตั้งไว้ให้ตั้งแต่อยู่ในท้อง โดยโบว์เมลดาได้ออกมาเปิดใจในรายการ Buff Talk อี พี หนึ่งศูนย์แปด โบว์เมลดา พร้อมเล่าที่มาที่ไปของชื่อจริงตัวเองให้ฟังแบบละเอียด ตั้งแต่ที่คุณแม่ท้องซาวแล้วเห็นเป็นก้อนกลมๆสองอัน เขาก็คงคิดว่าเป็นไข่เป็นอัณฑะสองใบ คิดว่าเป็นผู้ชาย เลยตั้งชื่อว่าประภาส เพราะคนเกิดวันอังคารที่โรงพยาบาลจะมีชื่อของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย มาให้ดูเลยว่าถ้าเกิดวันนี้จะชื่ออะไร แต่พอคลอดออกมาแล้วเป็นผู้หญิง เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นหทัยพัฒน์ให้ ตอนแรกชื่อหทัยพัฒน์ พอโตขึ้นก็เปลี่ยนเป็นชื่อโบว์เมลดา